ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังคิดคือเรื่องของการเก็บหอมรอมริบหลายปีที่ผ่านมาหลายคนคงจะคิดว่าอยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อทำธุรกิจต่างๆแต่บางทีแล้วมันก็ไม่เป็นใจเพราะอะไรเพราะอาจจะมีวิธีในการออมเงิน
อืม
ที่ไม่มีประสิทธิภาพมากนักแต่ว่าอยากจะพาไปดูอีกหนึ่งวิธีนะครับซึ่งหนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเขามีการเก็บสะสมเงินแบบไม่ธรรมดาเขาเก็บสะสมเงินในกระบอกไม้ไผ่นะครับแล้วก็ทำมานานกว่าสิบปีแล้วโดยผ่าเอาออกมาปีละหนึ่งครั้งได้เงินปีละกว่า
ค่ะ
สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวครับ โลกออนไลน์ก็แห่ชื่นชมนะครับคลิปของหนุ่มใหญ่ภายในจังหวัดนครศรีธรรมราชรายหนึ่งที่มีการเก็บสะสมออมเงินไว้ในกระบอกไม้ไผ่นะครับซึ่งหนุ่มใหญ่คนดังกล่าวใช้วิธีการออมเงินในลักษณะนี้มานานกว่าสิบปีแล้วก็ผ่ากระบอกไม้ไผ่ออมเงินปีละหนึ่งครั้งเงินที่ได้ก็คือกว่า สี่หมื่น บาทนะครับ โดยหนุ่มใหญ่รายดังกล่าวนะครับทราบชื่อว่านายลบปรีชาชาญอายุ สี่สิบแปด ปีอาชีพเป็นชาวสวนพร้อมกับเผยนะครับว่าการเก็บเงินดังกล่าวเพราะว่ายึดมั่นในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็นายลบเองก็ยังเผยด้วยนะครับว่าที่ทำเช่นนี้เนี่ยไม่ฝากธนาคารเนื่องจากมีความยุ่งยากโดยเงินที่ได้จากการเก็บนะครับจะนำไปใช้จ่ายในครอบครัวส่วนหนึ่งก็จะไปฝากไว้ที่ธนาคารในคราวเดียวครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการในการออมเงินใครที่อยากจะเก็บเงินเยอะๆปีละเกือบ สี่หมื่น บาทก็ลองทำเหมือนคุณลบได้นะครับ